อันนี้ประมาณ 1,600 เป็นไงบ้างครับตอนนี้
โอเคครับพี่ดีเลย
โอเคเลยนะ
ครับจริงๆแล้วก็คือจริงๆมีเยอะมากเลยนะพี่ไอ้ที่เรียนแต่ว่าหนึ่งก็คือเรื่องค่าคอร์สของพี่ถูกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ความน่าเชื่อถือของ API คนอื่นอาจจะเป็นบุคคล
อ๋อ
ดูเป็นสองอย่างก็คือหนึ่งดูค่าเรียนเป็นหลัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดูคนที่มาเปิดสอนโอเคครับทำให้ผมเข้าใจเยอะเลยโดยเฉพาะพี่มานิตอธิบายเรื่องแบตแล้วก็พี่อธิบายเรื่องตัว control ได้ดีคุ้มไหม
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
คุ้มคุ้มคุ้ม
พี่รักสวัสดีครับ
สวัสดีครับคอร์สนี้
อันนี้คือเป็นช่างแล้วก็มาเรียนกับ API อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มาเรียนเรื่องรถไฟฟ้าเปลี่ยนไปจากเดิมด้านอิเล็กทรอนิกส์ไงบ้าง
ครับผม ครับผม ก็ต้องเรียนรู้ใหม่ครับต้องเรียนรู้ใหม่ต้องเพิ่มเติมอีกเยอะอีกหลายอย่างที่ โวลต์วัตต์แอมป์เรียนรู้เรื่องแบตเตอรี่ที่มันมีกำลังโวลต์มากขึ้นแอมป์มากขึ้นด้วยใช้งานยังไงให้ปลอดภัยยิ่งรถแม่บ้านเราก็ต้องรู้ว่าสายเส้นไหนเป็นยังไงสายไฟมีเยอะมากคุ้มครับ2 วันได้ความรู้มากกลับไปก็ประกอบรถลูกค้าได้ประกอบรถ ขึ้นใหม่ได้ใช้งานได้
ได้เยอะเลยครับผมความรู้แน่นมากเลยครับวิทยากรดีมากเลยครับถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มอะครับโอ้โหถ้าจะสอนหมดขนาดนี้ประกอบได้กันเป็นคันขนาดนี้ผมว่าไม่มีที่ไหนแล้วล่ะโอเคเลยครับใครที่สนใจนะครับมาที่นี่ได้เลยครับ API EV สุดยอดเลยครับไม่กักแน่นอนครับ
เมื่อกี้พี่หาอะไรอยู่พี่เมื่อกี้
กี้หาสงสัยว่ามัน
สงสัยว่ามันไม่แรง
มันไม่
เกียร์มันถูกหรือเปล่า
มันไม่เหมือนคันอื่น
ใช่ครับมันไม่แรงเหมือนคันอื่นสรุปว่ามันเป็นที่ BMS แล้วกล่องอันเนี้ยมันรับเขาบอกว่า 300 แอมป์
รับได้น้อย โอ
แต่ BMS มันจ่ายไม่ถึงมันก็เลยไม่แรงใช่ครับคอร์สนี้ก็
้ ได้แค่นี้
นั่นแหละครับก็จริงๆผมถึงผมเป็นวิศวะไฟฟ้าแต่ว่าพวกแบตเตอรี่เงี้ยมันก็เป็นเรื่องใหม่นะก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่ามาเนี้ยก็คือได้รู้เยอะเลยวิธีการแพ็ควิธีการ พวก BMS คืออะไรแบบเนี้ยครับคุ้มครับราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะครับก็สนุกครับเดี๋ยวลองสลับกับคันนี้ดู
ว่าจะมันเหมือนมาคันนู้นไหม
ใช่
มีของให้เล่น
มัน
โอ้ความรู้แน่นเลยครับ ได้ความรู้กลับบ้านเยอะเลยแน่นเต็มกระเป๋าเลยครับ
จะคืนอาจารย์หรือเปล่า
อ๋อผมเอากลับให้มากที่สุดครับผมเอากลับ80-90% เลยครับคุ้มมากๆครับคุ้มมากๆคือว่าเรามานะเป็นน้ำแบบ ไม่มีเลยในแก้วตอนนี้คือกลับแบบเกือบจะล้นเลยเต็มเลยครับเต็มเลยครับดีมากเลยครับได้ความรู้สมมติว่าเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ EV มันไม่ได้น่ากลัวนะครับน่าเรียนรู้แล้วก็ คุณหนีมันไม่พ้นแน่นอนยังไงก็เยอะเยอะมากๆครับเยอะมากๆต้องต่อไปช่างทุกคนต้องเจอครับถ้าคุณทำไม่ได้คุณไม่ได้ตังค์ลูกค้าแน่นอนครับ
ก็สนุกดีครับผม นี่คือการสอนครั้งที่2ของผมครับ ก็ใช้ได้นะ ก็ได้ให้ความรู้กับพี่ๆเขา ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนก็เริ่มต่อไปละ ปกติหลักๆที่สอนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เรื่องตั้งแต่ความรู้เรื่องแบตสอนแพ็คแบตนะครับ สอนวิธีการวัดแบตเตอรี่ ก็วันนี้พี่ๆเขาก็เริ่มเข้าใจกันแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้ามีแพ็คแบตด้วยเบื้องต้นนะ ก็ตอนนี้เขาก็ทุกคนก็เริ่มรู้แล้วว่าต้องใช้ยังไง ใช้ยังไงปลอดภัย ก็ถ้าใครอยากเรียนเนาะแนะนำครับ API EV คอร์สหน้าสมัครมาได้เลยนะครับ เจอผมแน่นอน รู้วิธีการแพ็คแบต รู้วิธีการใช้แบตที่ปลอดภัยแน่นอน เจอกันครับ
ดีดีครับพี่จากที่เราไม่รู้อะไรเลยครับเรามาเรียนรู้พวกระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้สายไฟแล้วได้ความรู้เยอะครับพี่หลายอย่างเลยครับแบตเตอรี่ไล่สายไฟวัดโวลต์คำนวณพวกแบตเตอรี่อะครับคำนวณล้อคำนวณมอเตอร์ทุกอย่างอะครับที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าโดยตรงอะครับก็ทุกจุดทุกส่วนที่เป็นตัวเลขที่เราจะหาได้ครับ
เพราะได้ประกอบรถด้วยอะไรเงี้ยครับ
เราก็ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับรถไฟฟ้ามาเอาง่ายๆเลยพี่ก็ไม่มีใครได้เคยทำเลยครับก็มาเรียนที่ก็ได้รู้หลายอย่างถ้ามีเวลามี กำลังหน่อยก็มาเรียนได้ครับได้ความรู้เยอะบางอย่างที่เราไม่รู้อะครับบางทีคนอื่นเขารู้เขาอาจจะไม่บอกเราอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เขาบอกหมดเลยครับ
ได้เพื่อนใหม่ๆด้วย
ได้ครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับส่วนตัวผมว่าคุ้มนะครับ
คุ้มสำหรับความรู้ที่ได้มา
ใช่
ได้เกือบทุกอย่างเลยครับเพื่อนด้วย